สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับ warlllobserve กับท่านนาวากาศเอกสำริด ทองอิน ระหว่างที่บ้านเมืองเรา นะครับ ให้ความสนใจ ไปที่การจัดตั้งรัฐบาลท่านผู้ชมก็คงจะเห็น หน้าตาของครม.ชุดใหม่ไปแล้วนะครับ จะยี้จะแย้ หรือว่าจะแย่นะครับหรือจะเด่นจะดัง ท่านผู้ชมคิดและพิจารณาได้ ในฐานะคนไทย เจ้าของประเทศ นะครับ ว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อตอบแทนผลประโยชน์กลุ่มต่างๆหรือเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาวิกฤตชาติที่กำลังมีอยู่ บ้านเมืองเรากำลังวิกฤตหนักนะครับโดยเฉพาะวิกฤตทางเศรษฐกิจและวิกฤตทางการเงินการคลัง ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า งบประมาณของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยสี่แสนล้าน ซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจัดงบประมาณขนาดนี้ลงไป เหตุผลเพราะอะไรครับ เอาไปใช้หนี้ครับดอกเบี้ย ที่ ได้ก่อกันไว้จากการทุจริตคอร์รัปชัน โลก ก็วิกฤต แต่ การตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลก็เหมือนได้เรียนไปแล้วนะครับ วิกฤตของโลกเนี่ยนะครับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินได้มาเล่าให้ฟัง นะครับทุกอาทิตย์ความคืบหน้าของทุกแนวรบ วันนี้นะครับ มันแรงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับ การโจมตีท้าทายกันระหว่างยูเครนรัสเซียยูเครนเนี่ยโจมตี เข้าไปใน ดินแดนของรัสเซียตอนนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าใช้ขีปนาวุธและโดรนเนี่ยนะไปถึงมอสโกแล้ว ในขณะที่รัสเซียก็ต้องการ เผด็จศึกยูเครนให้ได้นะครับ กรุงเคียฟเป็นเป้าหมาย ซึ่งนั่นหมายความว่าคือการต้องยึดยูเครนแล้ว สหรัฐ ส่ง ขีปนาวุธสนับสนุนทันที รัสเซียถามว่า สหรัฐต้องการสงครามโลกครั้งที่สามหรือ นั่นทาง สถานการณ์รัสเซียยูเครน ส่วนที่ตะวันออกกลางนะครับ โอ้โห คน อิสราเอลออกมาประท้วงรัฐบาล ที่บ้าคลั่งสงครามนะครับ ปลด ผู้นำทางการทหาร ส่วนทางฝากฝั่ง ของประเทศอาหรับ นะครับ อียิปต์บอกว่าเฮ้ย ไอการที่อิสราเอลนะ ส่งทหารมันแถบแนวชายแดนเนี่ยนะ ไอ้แบบนี้มันท้าทายนะ ปรากฏว่า ซาอุดิอาระเบียและกาตาร์บอกว่าหาก อียิปต์จะต้องปะทะอิสราเอลก็พร้อมหนุน นี่แหละครับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ก่อนที่จะพบรายละเอียดกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินก็ เนี่ยครับ กาแฟอาราบิก้าเบต้าบีครับ มันอร่อยจริงๆนะครับกาแฟสุขภาพ นะครับสำหรับ คน สูงวัย ท่านผู้ชมดูนะครับ เผลอๆแป๊บเดียวเนี่ยนะครับท้ายรายการเนี่ยกินหมดแก้วนะ วันหนึ่งบางทีสองสามแก้วแต่ผมเป็นคนที่มีแรงต้านทานสูง สองก็ เซรั่ม ซียูอีนะครับบำรุงผมนะครับ สถาบันทิศทางไทยนะครับ จะอยู่ได้ไม่ได้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนสินค้าซิโยอิเซรั่มบำรุงผมบำรุงหนังศีรษะเป็นสูตรที่ลูกสาวผมไปร่วมปรึกษารือกับด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรทำจากสมุนไพรแท้นะครับคิดค้นทำออกมาเสร็จมาทดลองกับหัวพ่อเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมจำได้นะครับในยุคสมัยก่อนผมเนี่ยตัดผมสั้นสองข้างนี่เถิกก็ไปหมดตรงกลางก็เป็นไข่ดาววันนี้นะครับผมอ่อนๆขึ้นเต็มหัวดกดำกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งหนึ่งครับช่วยกันสนับสนุนรายได้ทั้งสิ้นไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพื่อสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยให้มีกำลังที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปกลับเข้าสู่รายการครับสวัสดีครับท่านนาวากาศเอกสำริด
ครับสสสวัสดีครับท่านครับ
ครับผม ผมเกริ่นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับครับครับ
ท่านขยายความเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ รัสเซีย บุกยังไงยูเครนโจมตี รัสเซียยังไงครับผม
ก็ผมก็อยากจะละจะสรุปให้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 ทราบนะครับว่า ตอนนี้นี่ทางรัสเซียประกาศเองเลยนะครับว่า สหรัฐเนี่ยต้องการสงครามโลกครั้งที่สาม อันนี้รัฐรัฐโดยทางทางรัฐมนตรีต่างประเทศของของรัสเซียเป็นคนพูดเองนะครับ
ครับผม
สาเหตุก็เนื่องมาจากว่า ในระยะหลังนับตั้งแต่ที่ ยูเครนได้ บุกเข้ามาในประเทศรัสเซียนี่นะครับ
ครับ
ก็ประมาณจนถึงวันนี้ก็ต้องเรียกว่าครบแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนด้วยกันนะครับ ก็พยายามบุกเข้าไปเต็มที่จนกระทั่งล่าสุดนี่ใช้ว่า ถึงขั้นเรียกว่าใช้โดรนนะครับแล้วก็จรวดนะครับโจมตี เมืองต่างของรัสเซียถึงห้าเมืองด้วยกันนะครับเช่นว่าเมือง วอโรเนสนะครับเบโกรอสมอสโกแล้วก็เมืองหลักก็คือที่เมืองเคิร์สนะครับ
มีศักยภาพโจมตีได้ห้าเมือง
โจมตีโดยใช้โดรนประมาณเกือบสองร้อยลูกนะครับโจมตีกันไปนะครับก็ปรากฏว่า
อืม
การโจมตีในครั้งนี้ไปถูกคลังน้ำมันของของชานกุมะโกด้วยนะครับก็สร้างความเสียหายพอสมควร รัสเซียก็คือที่ผ่านมาแล้ว คือช่วงที่รัสเซียช่วงที่ยูเครนบุกรัสเซียรัสเซียก็โต้กลับใช่ไหมแต่ผลจากการโจมตีในครั้งนี้ทำให้รัสเซียนี่นะครับ โหมโจมตียูเครนอย่างมโหฬารเลยต้องเรียกว่าอย่างนั้นครับ
ครับ
แล้วโจมตีส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโจมตีตอนกลางกลางคืนด้วยนะครับ
ครับ
ใช้จรวดทั้ง จะเรียกว่าจรวดฮิสเซนเดอร์และอีกอีกหลายๆระบบนะครับ ยิงมาจากเรือบ้างนะครับใช้เครื่องบินบ้างแล้วก็ยิงมาจาก ฐานทัพที่ อยู่ที่รัสเซียบ้างแล้วครับแล้วก็ ที่กองกำลังที่อยู่ในยูเครนบ้างยิงไปนะครับ วันหนึ่งยังไม่ทำไม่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 ทำลายเลยก็คือประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบลูกด้วยกันนะครับ
โอ้
จนล่าสุดนี่นะครับ ก็รัสเซียก็ถล่มเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ฝึกอบรมทางทหารของของนาโต้หรือตะปูของนาโต้ครับเพราะว่าการถล่มในครั้งนี้นี่ ทำให้ทหารนาโต้นะครับ แล้วก็ทหารยูเครนด้วยนะครับเสียชีวิตและก็บาดเจ็บรวมกันแล้วเนี่ย เกือบเกือบห้าร้อยนายด้วยกันนะครับ
โอ้
สร้างความไม่พอใจให้กับทางสหรัฐมากเลยใช้คำว่าสร้างความไม่ไม่ไม่พอใจเลย
อืมแล้วตัวเองมีสิทธิ์อะไรไม่พอใจเขาเออ
สหรัฐก็เลยประกาศ ก็ไม่พอใจที่ที่เห็นว่าคนคนของตัวเองเนี่ยเสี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 ยหายไปเยอะนะครับ
ตัวเองเสียชีวิตฮะ
ถึงขนาดประกาศเลยว่าต่อไปนี้จะเร่งส่งเขาเรียกว่าจรวดจะเขาเรียกว่าอะไร จัสแซมนะครับ ซึ่งมีรัศมีทำการเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับให้กับยูเครนเพื่อโจมตีรัสเซีย
อ่ะ
ซึ่งซึ่งกำลังคือคือฮามากตอนตอนตอนนี้นะครับ
แล้ว แล้วระบบป้องกันของรัสเซียครับมันดูเหมือนกับว่าแค่โดรนเข้าไปโจมตีที่ยูเครนส่งไปเนี่ยรัสเซียยังป้องกันไม่ได้
อ่าป้องกันได้ครับป้องกันได้ก็ป้องกันได้ประมาณสัก
มัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ป้องกันได้แปดสิบแต่ว่าส่วนส่วนส่วนหนึ่งก็ เรียกว่า เล็ดลอดจากระบบป้องกันไปได้นะครับ
แต่ถ้าเจอเนี่ยขีปนาวุธจากสหรัฐอะไรเข้าไปอีกไอ้เนี่ยถึงทำให้รัสเซียโกรธถูกไหมฮะว่า
ใช่ครับใช่ครับครับ
ว่าสหรัฐต้องการสงครามโลกครั้งที่สามอะ
ใช่ครับครับ
ครับ
คนคนพูดนี่คือรัฐมนตรีต่างประเทศของของรัสเซีย สองสามวันเนี่ยพูดมาพูดมาบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็ทางรัฐบาลปูตินก็ประกาศเลยว่าก็พร้อมพร้อมพร้อมจะเผชิญ นะครับอันนี้อัน
สงครามโลกครั้งที่สามพร้อมที่จะเผชิญ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้รัสเซีย
ไอ้นี่ประธานาธิบดีปูตินพูดเอง
ใช่ครับแล้วตอนนี้รัสเซียก็กำลังเร่งประชุมเขาเรียกว่าเร่งประชุมอันนี้ผมได้นำเรียนไปบ้างแล้วนะครับว่า คือเร่งประชุมลดเงื่อนไขต่างๆในการที่ว่าจะตอบโต้ต่างชาติคือว่า ลดเงื่อนไขการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ เดิมทีนี่ทางรัสเซียก็จะรู้ว่ามีข้อตกลงกับทางอเมริกาบ้างทางหลายๆประเทศนะว่า จะใช้นิวเคลียร์เมื่อ ถูกโจมตีก่อน
ครับ
แต่ตอนนี้นี่ไม่จำเป็นต้องถูกโจมตีก่อนคือถ้ามองดูแล้วว่า ประเทศหรือว่าคู่ปรับคู่สงครามนี่ มีแนวโน้มที่จะใช้หรือเป็นศัตรูที่สำคัญนี่สามารถยิงนิวเคลียร์ได้เลย
ประชุมอะไรครับรัสเซียประชุมอะไรผู้นำทหาร
ประชุมคือประชุมประชุมเพื่อแก้ไขระระเบียบข้อข้อนี้
ของตัวเอง
ครับใช่ครับในการใช้นิวเคลียร์
ระเบียบอันเป็นข้อจำกัดของตัวเองในการใช้นิวเคลียร์เพื่อที่จะปลดล็อก
นะครับ ใช่ครับ
เอาล่ะครับ
ทีนี้ สิ่งสำคัญที่เราต้องเกตสังเกตให้ให้ดีนะก็ก็คือว่า ในการแก้ไขกฎใช้นิวเคลียร์ครั้งนี้เนี่ยครับ ไม่จำเป็นที่ว่าปูตินต้องยิงคนเดียวนะครับ
อ่ะ
อาจจะให้คนอื่น ลองลองไปนี่ใช้ก็ได้
เมื่อก่อนท่านประธานาธิบดีปูตินคนเดียวที่มี
อันนี้ครับ ใช่ครับ อำนาจในการสั่งการใช่ครับ
สิทธิ์สั่งกฎ สั่งกฎนะเหมือนเราดูในหนังนะมีกุญแจมาไขทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้วครับลดเงื่อนไขลงมาอาจจะให้คนอื่นอาจจะเป็นระดับรองๆลงไปก็ได้ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเป็นแค่ว่าเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดลงไปมากขึ้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง เฉพาะการส่งที่อเมริกาประกาศจะให้จรวดเนี่ยคือทางรัสเซียบอกเลยว่าสหรัฐต้องการสงครามโลกครั้งที่สาม
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นการเป็นการตอบตอบโต้กัน
ครับผม
ล่าสุดนะครับ
ครับผม
ครับครับ
อ่ะตอนนี้ก็ต้องกลับไปดูแนวรบ ที่ตะวันออกกลางครับซึ่ง เรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านหนักขึ้นนะครับเป็นไงบ้างครับท่านครับตอนนี้
อืมผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าถ้าจะสรุปการรบที่ตะวันออกกลางณเวลานี้ต้องยอมรับว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อิสราเอลนี่นะครับเปิดแนวรบพร้อมกันนี่รอบประเทศเลย
ซึ่งจำเป็น
ซึ่งก็
จำเป็นไหม เขาจำเป็นเพราะเขาถูกบีบคั้นอ่า
เขาจำเป็นใช่ครับ เดิมทีบอกว่าจะหยุดที่ฉนวนกาซาตอนนี้มันหยุดแล้วก็ยังโจมตีต่อไปนะครับแล้วก็ที่เวสต์แบงก์ซึ่งสงบมานานนะครับตอนนี้ก็ใช้คำว่าโจมตีหนักนะครับโจมตีหนักถึงขั้นที่ว่า
ครับ
โจมตีแล้วก็ เหมือนกับว่าจะเคลื่อนย้ายพลเรือน ส่งเขาเรียกว่าหน่วย พิเศษหรือว่าหน่วยเขาเรียกว่า ไปทำลายแหล่งสาธารณูปโภคอะไรต่างๆครับจนกระทั่งบางเมืองของเวสต์แบงก์นี่ตอนนี้ก็คล้ายว่าเงียบเหงาจะกลายเป็นเมือง
เมืองร้าง
เป็นเมืองร้างไปแล้วนะครับอันนี้อันตรายนะครับ
คือพูดได้ง่ายนะครับทางฝั่งอาหรับเนี่ยกล่าวหาว่า
ครับ
อิสราเอลกำลังต้องการ ล้างเผ่าพันธุ์ ปาเลสไตน์
ตอนนี้ก็คือ ก็มีคนโจมตีอย่างนั้นเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เดิมทีเนี่ยเขามีข้อพิพาทนะฮะ ข้อพิพาทกันที่ชายแดนนะฮะที่ที่เรียกว่าฟิลาเดลเฟียนะครับ ที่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 ติดกับอียิปต์ซึ่งอิสราเอลยึดมานะครับปรากฏข้อพิพาทตรงนี้นี่ปรากฏว่าอิสราเอล จะไม่ยอมแค่ว่าจะไม่ยอมให้เป็นเขตปลอดทหารหรือที่เรียกว่าเป็นเขต บับบับ buffer zone เนี่ยครับ
ครับ
โดยที่โดยที่ว่า อิสราเอลว่าต้องยึดต้องคุมตรงนี้ แล้วก็ส่งทหารไปคุมด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ ใช้ทหารลาดยางเลยนะลาดยางเลยอียิปต์ไม่ไม่ไม่พอใจนะครับ
อ๋อ ครับ
ไม่พอใจก็ ส่งเรียกว่าเสนาธิการทหารของอียิปต์เนี่ยก็ออกมาแค่ว่านำกำลังมาดูแลมาแรงต่างต ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่
คล้ายๆเหมือนมาตรวจแนวรบแล้ว
ใช่ครับครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า จุดนี้ก็อิสราเอลก็บอกว่าเป็นจุดที่เขาว่าส่งอาวุธมาให้ฉนวนกาซาบ้างส่งให้อาวุธมาให้ชาวปาเลสไตน์บ้างก็โจมตีไปอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น จากจุดนี้เองก็ทำให้หลายๆประเทศก็ไม่ก็ไม่พอใจอิสราเอลคือแค่ว่า พูดอย่างภาษาชาวบ้านนะครับ ได้คืบจะเอาศอกแบบนั้นนะครับ
อ่าอ่า
ก็ทำให้หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งซาอุทั้งกาตาร์ทั้ง ยู เอ อี ก็ประกาศเลยว่าถ้ามีปัญหาคอยพากันอีก พร้อมจะอยู่อยู่ฝ่ายอียิปต์อันอันนี้เป็นเรื่องล่าสุดนะครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นการเผชิญหน้าที่ชัดเจนกัน
ครับ
ระหว่างผมใช้คำว่ายิวกับอาหรับแล้วนะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งความจริงนะครับตอนที่เราพูดเรื่องประเทศเนี่ยนะครับไอ้นั่นเพื่อเห็นภาพในแผนที่โลก
ครับ
แต่จริงมันเป็นการสู้รบของสองเผ่าพันธุ์
ครับ
ซึ่ง ฝั่งยิว ก็มีสหรัฐอเมริกาหนุนหลัง
ครับ
นะฝั่ง อาหรับเนี่ยนะครับเขาก็ต้องสามัคคีกันปัญหาที่เป็นตัวแปรในขณะนี้ก็คือซาอุดิอาระเบีย
ครับครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยผูกพันกับสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นแฟ้น
ใช่ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้ มายืนข้าง เผ่าพันธุ์อาหรับอย่างเต็มที่
ก็เริ่มจะนิ่งๆนะครับนิ่งๆวางตัวที่วางตัวที่
ครับ บวก บวกกับรัสเซีย
ครับครับ
อ่ะและฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในประเทศเหล่านี้ล่ะครับจะทำยังไงอ่ะเขาจะตัดสินใจยังไงถ้าเปิดฉากกับยิวจริงๆ
คือ คือผมได้เคยนำเรียนประมาณสักสองสัปดาห์แล้วนะครับว่า สหรัฐขนกำลังไปที่จะไปช่วยอิสราเอลเนี่ยมากแล้วก็เกรงว่าอิสราเอลจะรบกับอิหร่านใช่ไหมฮะ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับว่า เป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะใช้กำลังทั้งหมดโจมตีอิหร่านอย่างเต็มที่หรือว่าเกิดรบไปเต็มที่เหตุผลว่าถ้าโจมตีมากประเทศเหล่านี้ก็จะได้รับผลกระทบกระเทือนไปด้วย
ครับ ครับ
เพราะนั้นเขาไม่เขาไม่ยอมเด็ดขาด
ครับ
เมื่อได้รับผลกระทบกระเทือนก็สุดท้ายก็ต้องหาทางที่จะบีบ สหรัฐให้ถอนกำลังออกไป
อืม
อันนี้ผมผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้
ครับ
สิ่งสำคัญนะครับก็คือว่า ตอนนี้อิสราเอลเนี่ยเปิดแนวรบทั้งหมดนะทั้งที่เลบานอนนะครับแล้วนักรบฮูตีก็โจมตีเรือบรรทุกน้ำมันเล่นเล่นขนาดหนักเลยนะฮะ
ของสหรัฐนะ
ของที่ที่ที่ ของทุกชาติที่มีความเกี่ยวพันกับทางอิสราเอลพูดพูดยังไงนะ
ครับไม่ไม่ที่เพิ่งเจอหนักๆไปก็ของสหรัฐอเมริกาเอง
ใช่ครับใช่ครับ ก็ขนาดเรือบรรทุกขนาดระดับแสนตันก็โดนก็กำลังกำลังลุกไหม้อยู่ก็มีนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ตอนนี้อิสราเอลก็มีปัญหาภายในประเทศนะครับ
ครับ
ผมจะให้ข้อสังเกตอย่างนึงนะครับว่า คน อิสราเอลเนี่ยเข้ามาชุมนุมกันนี่ก็หลักหลายแสนคนนะเกือบล้านคนนะครับ
ครับ
และนักรับประกาศว่าจะชุมนุมต่อเนื่องไปถามว่าการชุมนุมอิสราเอลเนี่ยชุมนุมเพื่ออะไร ผู้อย่างต่อไปคือว่าชุมนุมเพื่อให้เนทันยาฮูยอมกับ นักรบฮามาส เพื่ออะไรครับยอมเจรจาได้เพื่อสงบศึกษา
เจรจาเสีย อืม
จะจำจะไม่พูดคำว่ายอมแพ้นะฮะเพราะว่า
อืม
ตัวประกันหกคนที่เสียชีวิตไปนี่ก็แค่ว่าก็ยังอยู่อีกเกือบร้อยคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นชาวอิสราเอลก็เกรงว่าตัวประกันเหล่านี้ก็จะเสียชีวิตนะก็เลยชุมนุมทีนี้เราต้องข้อตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า ในขณะที่มีการชุมนุมก็ดีนะครับการโจมตีของอิสราเอลระหว่างนักที่มาก็ยังโจมตีกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าจะพูดถึงพื้นที่ของอิสราเอลตอนนี้ผมว่าเกือบหนึ่งในสี่นะครับที่ที่ว่าอยู่ในในในสมรภูมิรบนะครับ
ครับ
จรวดก็ยิงกันนี่ สาด กระสุนใส่กันมาทั้งอิสราเอลก็เน้นเน้นการใช้กลโจมตีทางอากาศใช่ไหมครับส่วนเราที่มาแล้วก็ใช้เน้นการใช้ใช้โดรนใช้จรวดบ้าง
ครับ
แล้วที่เมืองหลวงที่เทลอาวีฟนี่ก็เดินโจมตีมาบ่อยครั้ง
ครับ
แล้วถ้าหากว่าขณะนี้ก็ยังมีการชุมนุมกันอยู่ ถ้าเกิดพลาดไปล่ะครับ
ครับ
อาจจะพลาดโดย บังเอิญหรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายเนทันยาฮูโดนบีบมากแล้วแต่ ไป ถูกผู้ชุมนุมอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
ผมว่าเหตุการณ์อาจจะรุนแรงกว่าเจ็ดตุลาที่ปีเมื่อปีแล้วก็ได้นะฮะเป็นสิ่งที่ต้องจับตาอย่างยิ่งนะครับ
ครับ เอาทวนทวนทีครับ
เพราะนั้น ครับครับ
ปีที่แล้วที่รุนแรงเป็นยังไงนะครับ
ก็ ก็อิสราเอลก็โดนดูโจมตีทางทางรถไฟมาโจมตีกันแล้ว
ครับ
เมื่อวันที่วันที่เจ็ดตุลานะ
เจ็ดตุลาครับ
ที่ว่าคนเสียชีวิตไปก็
ปี
นับพันคนนะครับ
หกหกปีหกหก
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะนั้นแล้วขณะโครงการชุมนุมแล้วอยู่ในสมรภูมิรบเนี่ย ผมว่าน่าหวั่นวิตกมาก
ครับ
อันนี้อันนี้ หลายคนอาจจะไม่คิดนะครับแต่แต่ผมผมให้ข้อสังเกต
ครับ
และมีทางเป็นมาได้สูง
ครับ
และถ้าเกิดเป็นมา เนทันยาฮูก็ได้เปรียบเลยครับได้โอกาสเลยเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าหลังพิงฝาแล้วก็โดนบีบทุกรอบทิศ ต้องลุยอย่างเดียวพูดพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ
ครับครับ
ทีนี้ ท่านครับ อิหร่านเนี่ยนะ
ครับครับ
ซึ่ง เรียกว่ายังมีความแค้นเคืองอยู่เนี่ยนะ ตอนนี้เงียบไปเลยหรือว่ายังไงฮะ
ถ้าจะว่าเงียบไปเลยก็ไม่เงียบนะครับเพราะว่าตั้ง
รอคอยโอกาสอยู่
ก็ผมก็เรียนแล้วนะครับว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่อิสราเอลรบกับหลายๆกลุ่มแล้วอ่อนแรงลงไปนี่ครับเมื่อนั้นนะครับอิหร่านจะโจมตี
เรียกว่าอิหร่านซุ่มซ่อน
นะครับ ครับ
รอคอยโอกาสอยู่
ใช่ครับครับ
นะ แล้วก็เห็นว่าตัวแทนนะ องค์กรปรมาณูของสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
บอกว่าอิหร่านมีนิวเคลียร์ครับ ข้อเท็จจริงท่านได้ติดตามข่าวเรื่องนี้ไหม
คือก็เมื่อสักประมาณสัก ต้นเดือนนี้นะครับ
ครับ
ทางเขาเรียกว่าผู้อำนวยการของ องค์กรปรมาณูสากลของของสหประชาชาตินะฮะ
ครับ
หรือ ไอ เอ อี เอ ที่ที่ที่เรารู้จักกันดีครับ
ครับ
ก็ได้ออกมาแถลงนะครับว่าแถลงอย่างหน้าละห้อยนะฮะหน้าละห้อยนะฮะวิตกนะครับ
อะไรห้อย
ว่า อิหร่านนี่มีความสามารถที่จะพัฒนาเขาเรียกว่าเพิ่มสมรรถนะของแร่ยูเรเนียมนี่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามารถที่จะผลิตนิวเคลียร์ได้ ได้แล้ว
อืม
เชื่อว่าเชื่อว่าได้แล้วนะครับ
ครับ
โดย ความสามารถนี่ อีกคือถ้าพัฒนาสมรรถภาพแร่ยูเรเนียมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับจะผลิตได้อย่างน้อยเดือนละลูก และภายในหกเดือนเนี่ยเชื่อว่าอิหร่านจะผลิตนิวเคลียร์ได้ประมาณสิบห้าลูกด้วยกัน
ผลิตเองนะ
ผลิตเองนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมให้ข้อสังเกตอย่างนะครับว่า ในช่วงที่ ท่านฮานิเยถูกสังหารที่ที่กรุงเตหะรานเนี่ยนะครับและอิหร่านก็ประกาศว่าจะว่าจะโจมตีอิสราเอลนะครับ เครื่องบินรัสเซียนะครับบรรทุกทั้งอุปกรณ์ทั้งบุคลากรมาที่กรุงเตหะรานนี่มากตอนนี้ก็ก็ยังมาอยู่นะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่ามาช่วยในการพัฒนาระบบพัฒนา ระเบิดนิวเคลียร์ก็ได้อันนี้อันนี้มีมีความเป็นไปได้นะครับ
ครับ ครับผม
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าอิหร่านนี่มีนิวเคลียร์มีมีมานานแล้ว
อ่าครับผม
<laughs> ผมเชื่อว่ามีมานานแล้วนะครับ
ครับผม ดังนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์สงครามในขณะนี้เนี่ย มันก็ยิ่งใกล้ที่จะถูกจุดติดให้กลายเป็นสงครามโลกเข้าไปโดยเฉพาะหลังจากที่ทางรัสเซียประกาศว่าเอ๊ะสหรัฐอเมริกาต้องการใช่ไหม แล้ว รัสเซียก็พร้อมนะ
ครับ
ปลดล็อกการยิงระเบิดนิวเคลียร์
ครับ
โอ้โหมัน มันถือว่า มันวิกฤต ส
คือผมก็อยากจะเรียนนะผมเรียนมาหลายครั้งนะครับว่า
ุดๆแล้วอย่าง ความเห็นท่าน ครับ
ผมว่าตอนนี้ไม่ว่าคนไทยหรือคนทั้งโลกแล้วกันนะครับว่า ถ้าเราพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยทุกคนก็ต้องฉุกคิด ที่จะบอกว่าไม่เกิดเนี่ยผมผมคิดว่าคงจะ เอาผมให้ห้าสิบห้าสิบที่ผมไม่เกิดนะฮะ
ครับ
อีกห้าสิบก็บอกว่าเกิด แต่โดยส่วนตัวผมย้ำเสมอนะครับว่าสงครามโลกครั้งที่สามนี่เกิดแล้วนะครับ
ครับ
ทำไมนั้นเกิดก็มหาอำนาจเขารบกันแล้วนี่ครับ
ครับ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่ายังจำกัดพื้นที่อยู่และเริ่มขยายขยายไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอาวุธนิวเคลียร์นี่คือตัวกำกับให้สงครามโลกครั้งที่สามนี่ดำเนินการไปอย่างช้าๆมีขั้นมีตอน
อ๋อเพราะเพราะถ้าไม่มีนิวเคลียร์เนี่ยนะ
ลุยไปแล้วครับอันนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ
มันลุยกันไปแล้วแต่นี้มันมีการที่จะต้องแหมระวังกันระวังกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ ผมก็นำเรียนกับทุกท่านไม่ว่าจะผ่านทางสื่อต่างๆมาแล้วต้องเขียนหนังสือนะครับว่า สงครามโลกครั้งที่สามนั้นเกิดแล้วและจะเกิดทีละขั้นละขั้นทีละจุดละจุดละจุดจนกระทั่งถึงที่สุดแล้วก็มหาอำนาจก็ต้องใส่สาดอาวุธใส่กัน เพราะนั้น คือคำว่าไม่เกิดนี่ผมว่า
เลี่ยงไม่ได้แล้วพูดภาษาอืมครับผม
มันไม่เป็นไม่ได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไม่ได้นะครับก็ไม่อยากไม่ขยายความมากนะครับ
ครับผม
ครับครับ
เราก็พูดกันไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่าคนไทยยังไม่ตื่นตัวครับท่านผู้ชมครับ สาระสำคัญ อีรัฐบาลใหม่นะครับ ฝั่งที่ คิดว่าไม่ชอบผมนะฮะเออ ก็จะบอกว่าโอ้ สนธิญาณเนี่ยนะก็จงเกลียดจงชังนะโจมตีรัฐบาลเหลือเกิน ผมเรียนนะผมไม่เคยโจมตีไม่เคยเอาสิ่งที่ไม่จริงมาพูด และท่านผู้ชมลองไตร่ตรองสิครับ ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ นะ ในสังคมไทยโดยเฉพาะ ระดับ ของรัฐบาลนะ ผู้นำเนี่ย พูดเรื่องพวกนี้ไม่พูดเรื่องแก้แค้นพูดเรื่องใครทำอะไรกับกูไว้กูจะต้องเอาคืนอะไรมันไปอย่างนั้นหมดนะครับ แล้ว ท่าน พูดมาทุกครั้งเลยครับ ว่าเราควรจะทำยังไงอ่ะประเทศไทยเราเนี่ยคนไทยเนี่ยนอกเหนือจากท่านเตือนเตรียมโน่นเตรียมนี่มาแล้วเนี่ยอ่ะ
ก็ผมก็คือปกติแล้วผมก็มักจะไม่ค่อยได้วิจารณ์การเมืองนะ <laughs> ในช่วงนี้แต่นี้ผมก็จะเห็นโอ้โหรู้สึกคนไทยตื่นตัวมากเรื่องการเมืองในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ผมก็จะพูดกลางๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะคิดกันนะครับว่า อ่าอย่างตอนนี้เขาบอกว่าท่านนายก อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะจะโดนโน่นโดนนี่มรสุมอะไรมามากมายนะครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับโดยส่วนตัวนะครับว่า ถ้าท่านนายกโดนมรสุมหรือปัญหาต่างๆมากมาย จะร้องเรียนไม่ร้องเรียนอะไรต่างๆมากมายเนี่ย ผมเชื่อว่าถึงที่สุดแล้วท่านคงลาออก
ลาออก
ลาออกนะครับ
พ่อจะยอมเหรอ
คือลาออกเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นที่ว่าแม่แม่ให้ลาออก
อ๋อ
<laughs> ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะอะไรครับก็ยอมพ่อยอมยอมพ่อเป็นนายกแล้ว เพราะฉะนั้น แม่ก็ถ้าลูกเจออย่างนี้ก็อาจจะเจอปัญหามากก็แม่ว่าลูกลาออกก็ต้องเชื่อแม่บ้างอันนี้ผมผมคิดแบบชาวบ้านนะครับคิดแบบชาวบ้านนะครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ได้วิเคราะห์ในมุมมองทางการเมืองอะไร
ครับผมมองแบบ
นะ
มองแบบนั้นนะครับ
มองกับหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับปกติเนี่ยนะครับท่านนาวาอากาศเอกสำริดเนี่ยท่านหลีกเลี่ยงจะพูดเรื่องการเมืองในประเทศเสมอนะครับ แม้วันนี้ ได้ออกความเห็นในฐานะคนที่เป็นพ่อนะครับไม่ได้เอาหลัก คิดหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองอะไรมาวิเคราะห์กัน ผมคิดว่าเป็นแง่มุมที่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนเวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเราชอบตีความตามตัวหนังสือ แต่ทุกท่านลองคิดดูนะครับในสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งทุกการตัดสินใจ มันจะมีเรื่องอารมณ์ความคิดสถานการณ์ในขณะนั้นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะครับ ก็ หวังว่านะครับ หวังว่านะไม่ว่าจะมีการตัดสินใจอย่างไรนะครับ อยากเห็นรัฐบาล นะซึ่งจะต้องเดินไปภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจและ วิกฤตของโลกนะครับ ตัดสินใจทุกอย่างบนหลักการเพื่อประโยชน์ ของประเทศชาติครับนี่เป็นเรื่องสำคัญ สุดท้ายเนี่ยครับอยากจะเรียนฝากท่านผู้ชมว่า รายการ War Tree Observe เนี่ย มีอาทิตย์ละครั้งแต่เพื่อให้การติดตามสถานการณ์เนี่ยนะครับ อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถไปติดตามนะครับ เพจใหม่ของสถาบันทิศทางไทยไทย Move นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งนำเสนอรายการ Big War เหตุผลที่ต้องเปิดใหม่เนี่ยไม่ใช่อยากเปิดใหม่นะครับ สื่อที่เราใช้ทุกวันเป็นสื่อของตะวันตกไม่ถูกใจตะวันตก เขาก็ เล่นงานเสมอเราก็ต้องเปิดหาช่องทางในการนำเสนอไปเพื่อให้ประชาชนไทยได้ตื่นตัวนะครับ สถาบันทิศทางไทยนะครับยืนยันทำงานตามหลักวิชาชีพวิชาการ เพื่อ ประเทศของเรานะครับ มีความเป็นอิสระอย่างเต็มที่เป็นสื่อที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่า เรา ภูมิใจในตัวเองและความภูมิใจของเราเกิดขึ้นได้เพราะท่านผู้ชมไม่ว่าจะจากการช่วยซื้อสินค้าหรือบริจาคเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณด้วยหัวใจสุดท้ายก็วันนี้ ต้อง ขออนุญาตลาท่านผู้ชมแล้วกราบขอบพระคุณท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินทร์ครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ